สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ มาพบกันเรื่อยๆ แล้วนำเสนอผ้าพื้นเมืองของท้องถิ่นนะคะ มีหลายชนิดมากเลยนะคะ ราคาถูกราคาแพงขึ้นอยู่กับวิธีการทำวิธีการทอนะคะแต่ละชนิดจะราคาต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นผ้าทอมือหรือเป็นผ้าทำมือนะคะ ผ้าทำมือก็คือผ้าที่ใช้ปลายขนเม่นทำนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ทำกับชิ้นงานที่ได้จะแตกต่างกับงานทอธรรมดานะคะ วันนี้เราจะนำเสนองานทอมือธรรมดานะคะ เป็นซิ่น ซิ่นเข็น ซิ่น ลายทอพื้นเมืองนะคะ วันนี้เรามีเยอะนะคะ เราต้องไปไวๆหน่อยนะคะ เป็นงานใหม่อัปเดตเลยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ อัปเดตวันนี้นะคะ ผืนนี้จะเป็นลายจะเป็นสีออก บานเย็นนะคะ ตัวซิ่นก็บานเย็นนะคะ ตัวซิ่นบานเย็นมีผืนเดียวนะคะ เป็นซิ่น นะคะ เป็นซิ่นเข็นนะคะ ก็ผืนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ ตัวนี้จะอัดผ้ากาวแล้วนะคะ ตัวนี้จะอัดผ้ากาวแล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็ทักทายกันมาก็แล้วกันนะคะ โอเค งั้นมาผืนที่สองกันเลยนะคะ ผืนที่สองเป็น สีดำค่ะ สีดำปล้องทองนะคะ สีดำปล้องทองนะคะ เชิงตีนจกเราดอกใหญ่มากสวยนะคะ ออกเป็นแดงช้ำๆ เรามีสองผืนนะคะ ผืนนี้เรามีสองผืนแต่จะแตกต่างกันตรงเชิงนิดนึงนะคะ อ่ะ มีทองกับเงินต่างกันนิดเดียว นะคะ นิดเดียว อันนี้เป็นผืนที่สองนะคะ ใครพลาดจากผืนที่สองยังมีผืนที่สามนะคะ สีดำนะคะ สีดำนะคะ อ่า ตีนจกก็จะเป็นแดงลายนี้เลย ลายน้ำอ่างนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นแดงแบบนี้เลย สวยทุกผืนเลยนะคะ ขอบอกต้องไวด้วยนะคะ คุณลูกค้า อ่า ปล้องทองอันนี้เป็นลายใหม่นะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย อ่า อันนี้เป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สามจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ผืนที่สามนี่ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ผืนที่สามเป็นสีดำเหมือนกัน ตัวซิ่นสีดำ นะคะ ตัวซิ่นสีดำ แต่ว่าเชิงอ่ะ มันจะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนะคะ อาจจะมีการแต่งลายแต่งสีต่างกันนะคะ มีความคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันนะคะ เสน่ห์ของงานทอมือเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันสักผืนนะคะ มันจะมีความคล้ายกัน อ่า สีดำนะคะ ปล้องทองนะคะ ปล้องทอง อ่าฮะ สีดำ สวยมากนะคะ ใส่แล้วดูไม่อ้วนเลย ใส่สีเข้มๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เช่นเคยค่ะ อันนี้ก็สีดำวันนี้เรามีสามผืนที่เป็น สีเดียวกันนะคะ สีดำปล้องทองเขาจะไม่ปล้องอ่าห่างปล้องถี่เพราะฉะนั้นใส่แล้วไม่อ้วนเลย แล้วก็เชิงตีนจกก็จะเป็นเป็นผืนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เหมือนกันสามผืนนะคะ แต่เชิงนี่จะแตกต่างกันหมดเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ วันนี้ไปกันไวๆ เพราะว่าเราเอามาฝากหลายผืนเลยนะคะ อ่า เป็นช่วงโอกาสของอ่าลูกค้าแล้วนะคะ บางทีก็มาดูตอนที่มันไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถูกใจ จับจองกันเลยค่ะ นานๆจะเวียนกลับมาอีกรอบนึง ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ เชิงก็จะแตกต่างกันทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นซิ่นลายตะวาอ่า มีคนถามหลายคนเลย มีสีน้ำเงินเข้มไหมคะ นี่เรามาแล้วนะคะ สีน้ำเงินเข้มนะคะ สีน้ำเงินเข้ม กับเชิงนะคะ เชิงก็จะแตกต่างกัน เชิงนี่ก็จะเป็นเชิงทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่ทอเครื่อง และก็ไม่ใช่งานขนเม่น เป็นงานทอมือแค่ยกดอกนะคะ เราเคยมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูแล้วนะคะ งานทอมือยกดอกนะคะ เชิงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวซิ่นเป็นลายตะว้านะคะ ตัวซิ่นเป็นลายตะว้า สวยมาก สวยทุกผืนจริงๆ ให้ตัดสินใจให้ไวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อัดผ้ากาวเรียบร้อย อ่า อีกผืน เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อน ม่วงอ่อนเลยนะคะ โอ้ย สวยทุกผืนจริงๆ ใจละลายทุกผืนเลยนะคะ สีม่วงอ่อนนะคะ เชิงเขาก็สวยทุกผืนเลยนะคะ จะมีความเป็นม่วงอยู่ด้วยนะคะ แมทกันมาก เขาจะดึงรับกันเลย ไม่ว่าจะเป็น เห็นไหมคะ ตัวเชิงเขาจะมีความเป็นม่วงด้วย เพราะฉะนั้นมีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น ท่านใดชอบสีม่วงนะคะ อย่าลืมจับจองกันนะคะ เพราะเชิงเขามีสีม่วงด้วยเยอะเลยนะคะ สวยงามค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ของเราคัดทุกผืนจริงๆ ไม่ได้แข่งขันใครแต่เราคัดนะคะ เราคัดนะคะ คัด แม้กระทั่งเชิงเนี่ย ต้องแน่น ต้องเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ ลายดอกลายลายทอต้องแน่น ไม่งั้นไม่เอามาทำ อ่า วิดีโอมานำเสนอให้เสียชื่อเลยนะคะ ต้องสวยเท่านั้นถึงจะได้ อ่า ออกสื่อนะคะ อันนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ สีส้มอ่อนๆค่ะ สวยทุกผืนเห็นไหมคะ สวยทุกผืนมากเลย จับจองกันได้นะคะ หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอก็เป็น Facebook ใครเล่น Facebook ก็ไปดูนะคะ ต้องไวนะคะ วันนี้เราให้ประมาณ เจ็ดแปด ผืนนั่นเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับโอนเงินค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ผืนสุดท้ายยิ่งสวยแถมท้ายเลยเป็นซิ่นเข็นสีแดง แดงเป็นซิ่นเข็นเห็นไหมคะ ป้องทอง อ่า ตัวซิ่นนี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว อันนี้ติดมาแถมไว้นะคะ ติดมาแถมเฉยๆ แต่สวยมาก สวยมากเนี่ยผืนสุดท้ายเนี่ยสวยมากเลย เพราะว่าอ่าแดงเขากลืนกันไปหมดตั้งแต่หัวซิ่น อ่า ตัวเชิงแล้วก็ตีนจกนะคะ ทั้งๆที่เราต้องเอาเชิงมาเย็บต่อตัวซิ่น แล้วเอาหัวซิ่นมาเย็บต่อตัวซิ่นอีกที สาม section เลยนะคะ งานทอมือต้องประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานทอโรงงาน เพราะฉะนั้นเราจะมีการเย็บต่อสาม สามช่วงนะคะ แต่เราอัดผ้ากาวด้านในให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสวยเป๊ะไม่มีที่ตินะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่แพงเลยสำหรับลายผ้าที่เป็นงานทอมือนะคะ จับจองกันมานะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่ง